สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะ คือน้องได้มาแล่นออกกำลังกายที่หนองสาธารณะหมู่บ้าน บ่อนนี้นี่น้องก็เคยมาลอยกระทงเมื่อปีที่แล้วนี่เอง พี่ๆยังจื่อได้บ่ ก็ช่วงต้นปีมานี้นี่ ประเทศไทยก็ได้รับข่าวที่บ่ค่อยจะดีปานใดเนาะ เกี่ยวกับคนจีนยกเลิกมาเที่ยวไทย สาเหตุก็เนื่องมาจากดาราจีน ดาราดังคนจีนที่ชื่อว่าซิงซิงถูกหลอก แต่ล่าสุดนี้ปี 2025 นี่ก็มีข่าวดีเข้ามาคือกัน ส่วนข่าวดีสิเป็นข่าวอีหยังนั้น น้องขอยกภาระนี้ให้พี่เอกเล่าให้ฟัง พี่เอกเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ตั้งหน่อย เดี๋ยวถือพี่หน่อย เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ เดี๋ยวก็เก้าอี้แคมปิ้งเรา <laughs> โอ้โหโอ้โอ้
เจ็บหลายบ่
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บเลย <laughs> โกหก
นี่แคมปิ้งเรา เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้เนาะ
น้ำนั่งตรงนั้น
ตั้งใส
โอ้โห แคมปิ้งนะครับ มินิแคมปิ้ง เดี๋ยวน้ำกินด้วย
อยู่ข้างหลัง ข้างลุม
อันนี้มินิแคมปิ้ง เรียกแคมปิ้งได้หรือเปล่าครับนี่ มีสองอัน น่าสงสารนะ
ไข่แน่มีสองอัน
มันมีสี่ตัวแหละ เอามาแค่สองตัว เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละนะ
อืม
อากาศกำลังดีถ้าได้เสื่อมาปูคงจะเข้าท่าเลยเนี่ย <laughs> ปกติแคมปิ้งคนอื่นเขาจะมีอะไรนะ มีชุดโต๊ะ มี
อืม
tarp ขึง
อืม
แล้วก็มีเก้าอี้ มีที่ย่างบาร์บีคิว ย่างเนื้อย่างอะไรของเรา นี่สองตัว <laughs> น่าสงสารมาก
<laughs>
เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆ คุยก็แล้วกัน
ที่ว่าข่าวดีล่าสุดปี 2025 นี่คืออีหยังพี่เอก
คืออะไรใช่ไหมเดี๋ยวนั่งดีๆก่อนเดี๋ยวหงาย เมื่อกี้ไอตัวท้ายรถก็ตกลงมาใส่หัวแล้ว แต่ดีนะมันไม่โดนจุดสำคัญ ถ้าโดนจุดสำคัญเนี่ยโอ้โห
อื
<laughs> ขับลาต้องได้ขับรถกลับบ้าน
ม โอ้ เดินกลับก็ได้
<laughs> เดี๋ยว อันนี้ก็ถ้ากลิ้งลงนี้ก็เปียกนะยิ่งหน้าหนาวอยู่
อืม
สำหรับข่าวดีนะครับ ก็เป็นข่าวดีสำหรับเมืองไทยต้นปี 2025 เป็นข่าวดีที่ว่าเมืองเขาจัดอันดับเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ซึ่งกรุงเทพติดอันดับต้นๆ และเวียดนามเนี่ย ไม่ติดฝุ่นเลย
เนาะ
ใช่
แต่ละปีที่เขาจัดอันดับนี้เวียดนามนี่ก็น่าจะมีอันดับอยู่เนาะ คนคือมักไปเที่ยวหลายนะเห็นว่า
อาเซียนก็ ปกติถ้านั้นอาเซียนก็ติดอยู่ แต่ปีนี้ก็เวียดนามไม่ติดฝุ่น
อื ม
เรื่องเมืองน่าอยู่
อืม
ที่สุดในโลก
แล้วกรุงเทพติดอันดับบ่
ติดก็ติดนั่นแหละ
ติดอันดับที่เท่าไหร่
<laughs> ก็เป็นข่าวดีไง ก็อันดับต้นๆรองจากเมืองเคปทาวน์ของ แอฟริกาใต้
อ๋อแล้วเรื่องจัดอันดับนี้เพิ่นเอาอิหยังเป็นตัวชี้วัดว่าเมืองนี้ได้ที่หนึ่งเมืองนั้นได้ที่สองแนวนี้
จากการสำรวจ ก็จะเป็นนิตยสารการท่องเที่ยวระดับโลก Time Out เขา ได้มีการจัดอันดับ ก็คือการสำรวจนักท่องเที่ยวและคนที่อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆทั่วโลก
อืม
สำรวจประมาณ 20,000 กว่าคนในด้านต่างๆ เขาจะสำรวจในภาพรวมนะ
อืม
ภาพรวมที่ทำให้เมืองน่าอยู่
แล้ว เพิ่นจากการสำรวจมานี่ติดอันดับจากเมือง
เขา คัดมา 50 เมือง
50เลยบ่
50 เมืองแล้วก็มาจัดอันดับ ข่าวก็คือข่าวดีก็คือไทยกรุงเทพมหานคร ติดอันดับที่สอง
เหรอ
ใช่ติดอันดับที่สอง
รองจากเคปทาวน์
เคปทาวน์ของแอฟริกาใต้
อันนั้นอันดับที่หนึ่ง
ใช่ไทยอันกรุงเทพอันดับที่สองซึ่งเขาก็สำรวจ
กรุงเทพอันดับที่สอง
จาก ด้านมีด้านเกี่ยวกับว่าทำให้คนที่มาเที่ยวหรือคนที่มาอาศัยอยู่เมืองนั้นมีความรู้สึกว่า มีความสุข อยู่ที่นั่นเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
อืม
มีความปลอดภัย
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับ ความคุ้มค่า คุ้มค่าในการใช้ชีวิตในนั้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออกไปทานอาหารนอกบ้าน การหากาแฟกิน แล้วก็ดูภาพยนตร์แล้วกิจกรรมอื่นๆ
อืม
เขาบอกว่ามันคุ้มค่าที่ไทยเนี่ย มันเข้าถึงง่าย
อืม
ราคาย่อมเยา
อืม
แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเมืองนะ เมืองเขาบอกว่า อาหารไทยนี่ ไม่ว่าจะเป็นริมถนน หรือร้านอาหารหรูๆ เขาบอกว่าที่อื่นทั่วโลกนี่ เทียบไม่ได้เลยนะ เพราะว่า ของไทยนี่ มันอร่อย แล้วขนาด ร้านอาหารริมทาง มันก็ยังได้มาตรฐาน หนึ่งไม่ว่าจะเป็นความอร่อยความสะอาด ความสดของวัตถุดิบ นี่พวกนี้เป็นหัวใจหลักเลย ที่ร้านอาหารของไทย ก็จะได้รางวัลมิชลิน
มิชลินนี่ก็คือเป็น
มิชลินก็คือเป็นเหมือนเครื่องหมายการันตีว่าร้านอาหารนี้อร่อย ได้มาตรฐานที่เขากำหนดไว้
ต่างชาติเขามาเที่ยวเขาเห็นรางวัลนี้เขาก็สิมั่นใจขึ้นระดับหนึ่งอีกแล้วเนาะ
อ่า ใช่ใช่ แล้วเรื่องสถาปัตยกรรม การออกแบบ ไม่ว่าจะเป็น วัด วัดไอ วัดอรุณวัดราชบพิตรหรือพระบรมมหาราชวังหรือที่วัดพระแก้ว เขาบอกว่าการออกแบบนี้ เป็นสถาปัตยกรรมที่ประณีต
อืม
สวยงาม
อืม
มันสะท้อนถึง วัฒนธรรม ที่ล้ำค่าของไทย แล้วกลางคืนด้วยแล้วเขาบอก อีกว่า ประเทศไทยที่กรุงเทพเนี่ยมันมีแม่น้ำสายใหญ่นะคือแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านเมือง
อืม
แล้วจะมีโรงแรมชื่อดังระดับโลกจะตั้งอยู่ตามริมแม่น้ำมันก็จะเพิ่มสีสันบรรยากาศให้ยามค่ำคืน
ล่องเรืออีกเนาะ
ใช่ที่พี่พาไปเห็นไหมมันมีเรือแบบ
เออ
นักท่องเที่ยวพากันอยู่บนเรือ
อืมอีหลี
ล่อง
นักท่องเที่ยวต่างชาติมักขึ้นเรือหลายอีก
สวยสวยงาม ใช่ใช่ นี่แหละ
แล้วพี่เอก อยากรู้แล้วว่า ติดอันดับพี่เอก50อันดับนี้นะพี่เอกยกตัวอย่างให้ มาจาก5อันดับได้บ่
ห้าอันดับใช่ไหม
อืม
ห้าอันดับห้าอันดับเอาอันดับห้าก่อนนะอันดับห้านี่เป็น เมืองลอนดอน ของประเทศอังกฤษติดอันดับห้า ส่วนอันดับที่สี่เป็นเมืองเมลเบิร์น ของออสเตรเลีย อันนี้เมืองนี้นะครับเคยติดอันดับ เมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลก6 ปีซ้อนแต่ปีนี้มาอยู่อันดับที่สี่
อืม
แสดงว่ารักษามาตรฐานไม่ได้
ตกลงมา
<laughs> ใช่
<laughs> ตั้ง 3อันดับเลยนะ
แล้วก็เมลเบิร์นนี่เป็นเมือง อันดับที่5ของโลกนะเป็นเมืองที่ นักศึกษาคนที่อยากจะเรียนต่อเมืองนอกใฝ่ฝันอยากไปเรียนที่นี่
อื
เป็นอันดับ5 ของโลก
ม
ออสเตรเลียอันดับ3นี่ก็เป็นอันดับ3นี่เป็นนิวยอร์ก
ไม่รู้เลย
ของประเทศสหรัฐอเมริกา
นิวยอร์ก
นิวยอร์กนี่เป็นเมืองที่มีประชากร เยอะเป็นอันดับ3ของอเมริกานะ ก็คือรองจากแคลิฟอร์เนีย
อืม
แล้วก็รัฐเท็กซัส
อืมเป็นประเทศที่ใหญ่
แต่ ใช่ใช่ก็มีข่าวตอนนี้ข่าวดังๆก็ไฟไหม้ ลอสแอนเจลิส ไฟป่า
เออข่าวดังเลยอันนี้
ใช่ อืม
แล้วอีก2อันดับนี้เราก็รู้กันแล้วเนาะจากก่อนหน้านี้
ใช่ ก็คือไทย
ไทยอันดับ 2
ไทยอันดับสองอันดับสามเป็นประเทศแอฟริกาใต้ก็คือเมืองเคปทาวน์
แล้วเอเชียเรานี่ มีแต่ประเทศไทยมีแต่กรุงเทพบ่ที่ติดอันดับแถบเอเชียนี่มีเมืองใดอีกบ่
เอเชียนี่ของจีนนี่น่าจะติดสองเมืองนะก็มีเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้นี่ ติดอันดับที่9แล้วก็ฮ่องกงที่จริงแต่ก่อนฮ่องกงนี่ถือว่าเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไปเยอะนะไปช็อปสินค้าฮ่องกงติดอันดับที่14
อืม
14 แล้วก็เมืองหลวงที่ใกล้กับประเทศไทย ที่ติดอันดับนะครับ ใกล้ๆกับประเทศไทยนี่แหละข้ามไปประเทศหนึ่งก็เวียดนาม
ประเทศใด อ๋อ
เวียดนามเนี่ยเมืองฮานอย
อืม
เมืองฮานอยเวียดนามก็ติดอันดับที่ 21 ก็ห่างไทย 19 อันดับเลยนะ
โอ้ยแอบลุ้นๆอยู่เมื่อกี้นี่นะว่าสิแม่นลาวบ่ <laughs> หลวงพระบางแนวนี้
มันก็หลวงพระบางมันอาจจะมี ด้านเดียว เพราะว่าเวลาเขาสำรวจเขาก็จะเอาภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพค่าอะไรหลาย ๆ อย่าง หลวงพระบางอาจจะติดอันดับเกี่ยวกับ
อืม
ความสวยงาม ถ้าติดด้านเดียวมันก็คะแนนไม่ถึง
อืม
แต่กรุงเทพนี่ มันครบทุกด้านเลยไง
เพิ่นวัดจากหลายโตเนาะ
แล้วเมืองฮานอยนี่
อืม
ก็จะเป็นเมืองหลวงของเวียดนามนะครับ แต่ก่อนสมัยที่เวียดนามยังไม่รวมประเทศ ฮานอยนี่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามเหนือ
อืม
ส่วนโฮจิมินห์หรือไซง่อน จะเป็นเมืองหลวงของ เวียดนามใต้ หลังจากมา รวมประเทศกันแล้ว ก็ให้ฮานอยเป็นเมืองหลวงของเวียดนามจนถึงปัจจุบัน แต่ความเจริญนะ โฮจิมินห์เนี่ยจะเจริญกว่านิดนึง
อืม
แม้แต่เรื่องก่อสร้างรถไฟฟ้าเหมือนกัน
อืม
โฮจิมินห์จะสร้างเสร็จก่อนฮานอย อันนี้คือ คร่าวๆของเวียดนาม
แต่ก็เป็นประเทศเดียวกัน ก็คือเวียดนาม
ใช่
ก็เป็นข่าวดีดีเนาะประเทศไทยติดอันดับสองเลยป้ากรุงเทพ
ก็ใช่ก็เป็นข่าวดีก็อยากจะ ให้คนไทยเราช่วยกันรักษา ศิลปวัฒนธรรมมาตรฐาน ตรงนี้ไว้ให้ยืนยาวนะครับ ถ้า FC ท่านไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ ขออนุญาตช่วยกันแชร์กด Subscribe นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องก็สามารถช็อปสินค้าที่เราจะติดลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ว่าจะติดลิงก์เกี่ยวกับแคมปิ้ง ถึงแคมปิ้งเรามีอยู่ 2 ตัวเนี่ยก็
<laughs> ที่นั่ง <laughs>
mini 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 camping คือเล็กกว่าเล็กเล็กเล็กอย่างนี้
อืม
ก็ ติดเผื่อใครมีแบบชอบสายแคมปิ้งก็เข้าไปดูได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะ น้องก็ขอลาพี่ๆไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
เพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาวิ่งมาอะไร เดี๋ยวคำล่าพูดไม่ออก ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลย
บ่แม่นตอนนี้ยังบ่ได้ค่ำก็คือน้องสิไปออกกำลังกายก่อน
ครับพบกันคลิปหน้านะครับ
<laughs> ค่ะบ๊ายบายจ้า
ขอบคุณครับ
สบายดี ไปก่อนนะ เก็บของด้วย